ใช่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ โอ้ วันนี้มาคุยธรรมะกันในมุมมองอีกแบบอันหนึ่งสำหรับคนที่เป็นสุภาพบุรุษทั้งหลายแหละ เวลาเราปวดฉี่เนี่ยมันแสดงอาการทางธรรมชาติอันหนึ่งนั่นแหละคือรู้ไหม รู้สึกว่าปวดเยี่ยวปวดขี้ปวดฉี่ทั้งหญิงและชาย นะพุทธเจ้าสอนเรื่องรู้ครับ ส่วนความคิดมันก็บอกว่าอย่างนี้เป็นการไปปลด เข็มขัดไปยืนฉี่กับโถฉี่นี่คือความคิดปรุงแต่งพูดไปในภาษาคนภาษาไทยก็ถูกสอนมาอย่างนั้น แต่ความรู้สึกอย่างนั้นก็เพียงแค่รู้สึกว่ารู้สึกอย่างนั้น คนไทยเรียกว่าปวดปัสสาวะปวดฉี่ก็ว่ากันไป ผู้หญิงก็เช่นกัน วันนี้ได้โอกาสอันดีนี่เป็นห้องน้ำที่สวยงามมากแห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคอีสาน ที่ผมเดินทางมาท่องเที่ยวในครั้งนี้วันนี้ตรงกับวัน วันนี้คือตรงกับวันพุธนะครับที่30 ธันวาคมปี 2558 ที่จังหวัดแห่งใดแห่งหนึ่งทางภาคอีสานอากาศเริ่มหนาวเย็นตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงก็ยังหนาวอยู่ ผมอยากบอกท่านว่ามันมาคุยตรงโถฉี่เนี่ยนะที่อื่นมีเยอะแยะไม่คุย การปวดปัสสาวะของหญิงและชายปวดขี้ปวดเยี่ยวถ้าเข้าใจเรื่องรู้อย่างนั้นเป็นธรรมชาติรู้ธรรมชาติมันไม่เกี่ยวกับความสุขความทุกข์ว่ามีเรามี ว่าคือความคิดบอกว่ามีตัวกู เจอความทุกข์กลุ้มใจตัวกูเจอความสุขแล้วก็ชอบ แต่รู้มีตลอดเวลาทุกขณะจิตก็คือรู้ว่ายังไม่ตายหรือรู้ถึงลมหรือรู้ถึงลมหายใจอาการยังไม่ตายหรือจะเรียกว่าจิต หรือชีวิตที่นิ่งเงียบก็ได้ผมพักหลังให้ผมทำท่านี้บ่อยเพราะว่าผมกำลังซ้อมที่จะเล่นหอกหนังนะฮะ อย่าถือสากัน คือพระพุทธเจ้าสอนเรื่องรู้หรือความไม่คิดดังนั้นผมจำลองเหตุการณ์การปวดปัสสาวะ วิ่งมาทำให้ท่านดู รู้อย่างนั้นครับผมแต่คนถูกสอนมาเป็นเรื่องลามกจกเปรตมาถ่ายอะไรตรงนี้โอ้ไอชาตินรก นะไอชาตินรกไอเหี้ยเอ้ยมึงรู้ไหม เราไปสอนกันว่านี่เป็นหีเป็นควยเป็นนั่นเป็นดีไม่ดีแล้วมึงจะเลือกรับอาจจะสิ่งที่ถูกใจแล้วไม่ได้หรอดังนั้นกูไม่มีอะไรพูดมากก็เพียงแต่ว่ากูเห็นว่าห้องน้ำแม่งสวยดีกูเลยอยากถ่ายให้มึงดูแม่งสะอาดแล้วกูต้องกราบก่อน กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสามโอ้ ห้องน้ำที่นี่แม่งโคตรน่าฉี่ส้วมแม่งสะอาดชิบหายมันนอนได้เลยนะ เจ้าของเนี่ย ต้องสะอาดมากอยู่ตรงนี้แต่ตรงนี้ยังทำไม่เสร็จผมเลยจะหลุดไปแล้ว พอฉี่เสร็จแล้วจากนั้นมาก็คิดว่าอยากจะล้างมือแบบคิดพอเวลาจะเปิดก๊อกน้ำมันรู้แล้วต้องบิดนี่นะเห็นไหมจับปุ๊บ รู้ไหมมันคิดจับปุ๊บ นี่ ยกขึ้นฮะ รู้ไหมว่าอยากเอื้อมมือไปจับปุ๊บ แล้วยกขึ้นก็ดันให้น้ำไหลล้างมือ แล้วรู้ไหมว่ามันก็คิดว่าอยากกดปิดอย่างนี้นี่คือรู้ แต่คนไทยก็เรียกว่า เปิดปิดก๊อกน้ำล้างมือแล้วรู้ไหมว่ามันก็หยิบกระดาษทิชชู่ออกมา อยากหยิบทิชชู่ออกมาเพื่อเช็ดมือ กระบวนการทั้งหมดนี้เอาละครับผมก็ยืนคุยนิดหน่อยครับผมอยากเห็นส้วมเป็นฉาก ผมเชื่อเลยว่าคนเนี่ยเข้าใจอาจารย์ DaengGuitar ไม่ได้หรอก ผมจบกิจในการปฏิบัติธรรมแล้วกูจะเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทายานตัวจริงหรือเปล่าไอ้เหี้ยชาตินรกมึงรู้ไม่ได้หรอกกูสอนมาเยอะแล้วว่าพระเจ้าสอนเรื่องรู้หรือความไม่คิด แต่ความคิดมันไปเล่นงานมึงว่ามึงมีความสุขความทุกข์แล้วมึงอยากไปปฏิบัติธรรมหยีคุย เพื่อให้มันได้สิ่งสมอยากก็ไปเจริญสติไปนั่งท่อง นะ กำหนดลมหายใจก็ยิ่งบ้ากันใหญ่ นี่เป็นเรื่องง่ายๆที่แม่งแทบจะเข้าใจไม่ได้เลยว่าไอ้ชาติหมาไอ้ชาตินรกกูจะบอกให้มึงรู้นะ เพียงแต่มึงรู้สึกอย่างนี้อยู่เนืองๆกระตุกจิตกระชากใจเอะใจขึ้นมาว่าเอ๊ะอยากเปิดก๊อกน้ำอยากเดินไปเดินมา อยากขี้อยากเยี่ยวอยากฉี่ เหตุการณ์แบบนี้แม่งจำลองได้ไม่รู้กี่พันล้านเรื่องแต่บังเอิญกูมาตรงนี้ กูเจอห้องน้ำแม่งสวยกูกราบไป3 ครั้งแล้วมึงว่ามีใครแม่งไปนั่งไหว้พวก กราบหนึ่ง กราบสองโอ้โหแม่งสะอาดจริงๆยืนถอกควยเยี่ยวสบายเลย สรุปก็คือว่า รู้อะไรก็ได้คุยคุยคุยเนี่ยรู้สึกอย่างนั้นอ่ะถ้าเข้าใจอย่างนี้ได้ค่อยๆเข้าใจไปเรื่อย จนเกิดความเข้าใจที่ถูกต้องถึงที่สุดมันก็จะบรรลุธรรม จบกิจการปฏิบัติธรรมแล้วคราวนี้อยากจะไปพบพระเจ้าที่ไหนก็ได้พบกันตามเองแล้วกันความจริงพุทธะคือเรานะพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นคำสมมติ อย่าไปเข้าใจว่า จะไปเฝ้าพระเจ้าไปนั่งกราบท่านอะไรเนี่ยมันความคิดปรุงแต่งพาไป พุทธะก็คือปัญญาท่านเองคือรู้ หรือจิต แต่ถ้าเกิดเทียบเป็น นะฮะเขาเรียกว่าเป็นบุคลาธิฐานเทียบเป็นรูปธรรมให้คนเกิดความเข้าใจเราก็มักไปนึกว่าจะไปเจอพระเจ้าเป็นพุทธรูป เป็นกายทิพย์ แบบที่คนชอบเชื่ออันนั้นก็ห้ามกันไม่ได้ถ้าไม่สอนงั้นมันเข้าใจไม่ได้แต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นเรื่องนามธรรมนะพุทธะเป็นนามธรรมก็คือทุกคนบนโลกใบนี้ เป็นพระแท้เป็นพุทธะอยู่แล้วแต่เราไม่รู้พระแท้เป็นนามธรรมพระแท้คือจิตหรือพุทธะคือตัวท่านเองแต่ต้องประกอบด้วยปัญญาถึงที่สุดด้วยนะ มันเป็นอยู่แล้วแต่ไม่รู้ ดังนั้นพุทธะหรือพระแท้นั้นไม่ได้แปลว่า คนโกนหัวผมผ้าเหลืองใส่บวชพระ พุทธะหรือพระแท้ไม่ใช่ตัวตนคนสัตว์ตามสมมติไม่ใช่รูปเคารพที่เราไปกราบไหว้กันประทานโทษพูดอย่างนี้โกรธผมหากใครเข้าใจธรรมะที่แท้จริงมาถามว่าผู้เจ้าสอนอะไรผู้เจ้าสอนเรื่องรู้หรือความไม่คิดผู้เจ้าไม่ได้สอนอะไรเลย เป็นสาขาธรรมปรุงแต่งพูดท่านยืมภาษามาพูดเรื่องราวมากมายให้เราเกิดความเข้าใจนะครับเอาละคลิปนี้ใน YouTube คลิปทำนองแบบนี้เรื่องปัญญาใน YouTube มีโคตรโคตรเยอะไปฟังกันได้เยอะแต่บังเอิญวันนี้เห็นส้วมสวย ก็เลย <laughs> อยากเดินรอบส้วมหลังส้วม ผมอยากทำอะไรที่คนมันไม่ทำอ่ะ มึงอย่าประมาทกูนรกมีมึงตกนรกนกแกงในเวรอะไรถ้ามึงรู้คือใครมึงคือใครฆ่ามาทำอย่างเงี้ย ก่อนจบก็บอกว่าดูกันหน่อยที่จริงการกระทำทุกอย่างตามสมมติเนี่ย นะ เอาเป็นเรื่องราวเอาเป็นตัวเดินเรื่องให้รู้ในการปฏิบัติธรรมได้เยอะดังนั้นการจำลองเหตุการณ์ตรงนี้ว่าเดินมาปวดฉี่ ขับรถมาจอดปุ๊บก็รู้แล้วว่าปวดฉี่อยากมายืนแอนฉี่แอนเยี่ยวหรือจะไปนั่ง อะไรนี้ก็ตามแต่มาล้างมือมันใช้ได้หมดมันเป็นชื่อสมมุติแต่ที่รู้อย่างนั้นไม่ใช่รู้ปวดฉี่ปวดขี้ปวดเยี่ยวรู้ล้างมือนั่นเป็นสมมุติแต่รู้อย่างนั้นก็คือรู้อย่างนั้นเอาละครับบอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ทำให้เกิดความเข้าใจก็คืออยากเห็นบรรยากาศที่สวยแถวนี้สวยงามมาก คุณไม่ต้องไปรู้หรอกว่าตรงนี้อยู่ที่ไหนรู้แต่ว่าอยู่ที่จังหวัดแห่งใดแห่งหนึ่ง ทางภาคอีสานในประเทศไทยนะครับวันนี้ตรงกับวัน นะครับวันพฤหัสบดี
พุธ
วันพุธขอโทษทีวันนี้ตรงกับวันพุธตัวเองขอโทษวันนี้ตรงกับวันพุธที่30ธันวาคมปี2558อากาศหนาวมากเอ๊ะผมเหงื่อหยดแล้วตอนนี้ ผมว่ามันร้อนเหมือนกันเจอแดดเข้าไปเอาละครับขอบคุณมากนะครับนี่ที่กรุณาติดตามรับชมจนจบขอทุกคนโชคดีมีความสุขเข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เถิดนิพพานังปังสุขัง สวัสดีนะครับ